และเกษตรกรบริเวณใกล้เคียงนะครับ ส่วนผลผลิตที่ได้ 9,999 บาท ร่วมกับจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ และโอกาส ครับ ลำดับต่อไปครับ ขอเรียนเชิญท่านไพฑูรย์ รื่นสุขครับ เกษตรจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ประกอบด้วยหัวหน้ากลุ่มนะครับ ฝ่ายสำนักงานเกษตรจังหวัดนะครับ
แม่โพสพนั้นเลี้ยงชีวิตมนุษย์นะครับฉะนั้นวันนี้เรามาทำบายศรีสู่ขวัญที่จะเชิญพระขวัญของพระแม่โพสพเข้ายุ้ง
เดี๋ยวลุกกับพี่
ออกมาแต่งอะไร
เสียง ทิศาน ทำเป็นเพลงมหาฤกษ์มหาชัยนกาล เม สารนังยัง สังโฆบริสุทธิ์ พิสดู เอยแว่นทั้งสาม
เพื่อเป็นสิริมงคลของพี่ๆเกษตรกรที่เข้าร่วมงานนะครับวันที่ภาคคนต่อนะครับผม ครับผมขอขอบคุณท่านอาจารย์เลยนะครับว่าวันนี้เรามาทำอะไรกันเนาะ ครับพี่ท่านนะครับเราไม่มีโอกาสได้เห็นกันนะครับบ่อยครั้งสักเท่าไหร่นะครับผมก็วันนี้เรามีโอกาสแล้วนะ